วันนี้อยู่กับผมนะครับ BADZNEW นะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Cyberpunk 2077 นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ Trick and Trick นะครับสำหรับผู้เริ่มเล่นเกม Cyberpunk 2077 เนี่ยใหม่ๆ หรือว่าผู้เล่นเก่าก็ได้อาจจะยังไม่ทราบนะครับ เป็น Trick and Trick ที่มีประโยชน์มากๆนะครับ เราไปดูกันว่ามีอะไรนะครับ ผมจะมาโชว์อะไรวันนี้ไปดูกันนะครับ โอเคครับก่อนอื่นเลยนะ ให้เราสังเกตนะครับ ตัวเลเวลกับตัวหลอดเลือดผมนะครับ269 นะครับ แล้วก็ 295 เต็ม 295 มีอยู่ 269 นะเลือดนะ คราวนี้เนี่ยผมจะทำการ นอนนะครับ ที่บ้านเรานะครับ คืออันเนี้ยสิ่งที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยมี 3 อย่างนะครับ แต่อยู่ที่บ้านคุณด้วยว่าบ้านคุณมีครบทั้ง 3 อย่างหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นเลยให้เรานอนนะครับ ผมให้ตัวละครเรานอนนะ แล้วให้เราเลือกเวลานะครับผม นอนไปเท่าไหร่ก็ได้ครับ แล้วก็กด X confirm ไป พอเรานอนปั๊บนะ ตื่นนะครับ พอตื่นขึ้นมาเนี่ยนะ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ ว่าหลัง 295 ผมเนี่ยมีคำว่า XP 69เอ้ย 59.43 นะครับ โทษทีนะครับ ไม่ใช่ 60 นะ 59 ก็ประมาณชั่วโมงนึงแหละ อันนี้หลังจากที่เรานอนนะครับ จะมีบัฟให้เราก็คือบวก 20% skill XP นะครับ ก็คือทำอะไรก็ได้ไปทำภารกิจอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือควรจะนอนก่อนออกไปทำภารกิจนะครับ ส่วนอย่างที่2นะครับ ที่ผมจะบอกก็คือว่าอ่ะพอเราตื่นนอนขึ้นมานะครับ เราก็ต้องอาบน้ำครับผม โอ้ยร่างกายผมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ไอเป็นเลือดแล้วนะครับผม โอเค อ่ะออกได้แล้วครับ เปียกหมดแล้ว นะ พอคราวนี้อาบน้ำปั๊บเนี่ย เพื่อนๆเห็นอะไรไหมคราวนี้จะเป็นรูปสัญลักษณ์พยาบาล59 นาทีเหมือนกันนะครับ ก็คืออันนี้จะทำให้เราระหว่างที่เราสู้กับศัตรูอยู่นะครับ มันจะทำให้อัตรา rate ในการแบบ regenerate health เราเนี่ยนะ เพิ่มขึ้นไปถึง 60% เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมี perk ไอตัว แป๊บนึงนะครับ ผมขอเช็คก่อนนะ รู้สึกจะอยู่ตรงในหัวข้อ annihilation น่าจะอยู่ตรงHealth Regen Active Faster During Combat เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้ไอ้ผลตัวพยาบาลนี่ก็ During Combat เหมือนกันนะครับ ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ 90% เลยนะ จากเมื่อกี้นะ โอเคครับ พอหลังจากที่เราตื่นนอน เราอาบน้ำแล้ว ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเรายังไม่ส่างดีนะครับ สิ่งต่อไปที่ผมแนะนำให้ทำนะครับ ผมก็คือ ให้เรามาชงกาแฟครับ พอดื่มกาแฟนะ สังเกตดูมี buff รูปสายฟ้านะครับ คือตัวนี้ buff สายฟ้าตัวนี้นะครับ จะบวกไอ้ stamina เราเนี่ยครับสูงสุดนะ25%นะครับ แล้วก็บวกอีก 30% stamina regen ก็หมายถึงว่าขึ้นเร็วขึ้นอีก 30% นะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับ ทุกคนก็จบไปแล้วนะครับ กับ Trick and Trick วันนี้เนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ทั้งมือใหม่และมือเก่านะครับ โอเคครับผมก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้ BADZNEW ด้วยนะครับผมเพื่อคอนเทนต์ในอนาคตนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ใช่แค่เกมนี้เกมเดียวอาจจะมีเกมอื่นๆด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ BADZNEW ไปก่อน สวัสดีครับ